แฟนคลับ FC ของ SP เตรียมกรี๊ดได้เลยพี่น้องคะล่าสุดพี่น้องเพลงคู่ก็มาแล้วสำหรับแพรวพราวแสงทองกับพระเอกซันวงศธรพี่น้อง หลายๆคนยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่าหลายๆคนรอคอยอยากเห็นภาพโมเมนต์อยากเห็น บรรยากาศแบบนี้หลายๆคนอยากเบิงหลายๆคนอยากเห็น พระเอกนางเอกร้องเพลงคู่กัน มีออกมาแล้วพี่น้องคะยายสิทธิ์ได้เข้าไปเห็นทางแพรวพราวแสงทองกับพระเอกซันนะคะ เพิ่นซ้อมเพลงพี่น้องคะขอบอกเลยว่าเป็นเพลงที่เพราะมากๆ ผู้ใดว่าพระเอกซันวงศธรร้องเพลงสไตล์ออกคำเว้าอีสานบ่เป็นพี่น้องมาฟังเพลงนี้เด้อเป็นอีหยังที่แบบเพราะมากๆสำหรับซันวงศธรเพิ่นมีเสียงเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของ ถ้าเปรียบเทียบเนาะพี่น้องเปรียบเทียบหมายถึงว่าเปรียบเทียบเอกลักษณ์ตัวตนของเสียงแต่ละคน อย่าง บอยสิริชัยจั่งซี้เพิ่นก็เสียงแหบเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นเนาะน้องซันจั่งซี้เพิ่นก็เสียงแหบเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นคือกันพี่น้องคะ จั่งไหมไทยจั่งซี้เพิ่นก็เป็นเอกลักษณ์ของไผของมัน ซึ่งพระเอกซันเองนะคะเพิ่นก็เป็นคนที่มีเสียงแหบมีเสน่ห์เช่นกันพี่น้องคะแล้วพระเอกซันบ่แม่นคน อีสานคือเฮาพี่น้อง แล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่มีภาษาอีสานเยอะมากนะคะ บัดนี้แหละพี่น้องสิได้เห็น ความสามารถของพระเอกซันวงศธรในอีกรูปแบบหนึ่ง เพราะว่าพระเอกซันเพิ่นสไตล์ลิเกจ๋าเนาะพี่น้องบ่แม่นลูกทุ่งบ่แม่นอีสาน แต่เพลงนี้เป็นเพลงที่ต้อง โชว์ความสามารถมากๆเลยสำหรับพระเอกซันวงศธรนะคะ พี่น้อง มา ฟังคร่าวๆเบิ่งพี่น้องคะว่าเพลงนี้สิม่วนส่ำใด ชื่อก็กินขาดแล้วพี่น้องคะชื่อเพลงน่ะ ช้างเท้าหน้าว่าซั่นพี่น้อง มาฟังมาลองฟังเบิ่งพี่น้องคะว่าเพลงนี้สิม่วนส่ำใด
เท้านาให้น้องลาเป็นฟางเท้าเรา สิหาเจ้าจนฟ้าเปลี่ยน จนแผ่นดินมา แยกทางสอง เฮา
สิเชื่อได้สักใด สัญญาได้ จะมีแค่เรา
สิจับมือจนฮอดมือเฒ่าสิขอเคียงเจ้าทุกเส้นทางฝัน
เอาละพี่น้องเอาละเอาละซัน เป็นจังใดแน่พี่น้องว่า พระเอกซันวงศธรร้องเพลงออกภาษาอีสานได้ม่วนแฮงพี่น้องคะสำหรับเพลงนี้นะคะ ถ้าฟังเต็มๆนะคะ พี่น้องคะ มื้อใดเพิ่นสิถ่าย MV มื้อสำหรับเพลงนี้เชื่อมั่นว่าหลายคนจับตามองหลายคนอยากฟังเพลงเต็มๆแล้วพี่น้องคะ รอติดตามตอนต่อไปว่ามื้อใดเพิ่นสิได้ออกมาออดิชั่นให้เฮาได้ฟังนะคะ พี่น้องคะ เป็นเพลงที่เข้ากับชีวิตแฮงพี่น้อง เป็นเพลงที่หวานแบบพี่น้อง ช้างเท้าหน้าชื่อเพลงค่ะ แล้วสำหรับกระแสพี่น้องคะมีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะมากอะพี่น้อง เยอะมากๆเลย เพราะมากว่าสันพี่น้อง เป็นเพลง เป็นอีกเพลงร้องคู่ที่จะดังแน่นอน แค่ฟังท่อนสั้นๆกะม่วนแล้วว่าสันพี่น้อง ดังแน่ว่าสันพี่น้องคะม่วนหลายค่ะปังๆเด้อรอรอจ้า ม่วนม่วนจ้ารอฟังเต็มเพลงจ้า ปังทะลุ100 ล้านวิวไปด้วยจ้าแม่ว่าสันพี่น้อง เพราะมากๆเลย เยี่ยมเลยค่ะ พระเอกนางเอก สู้ไปด้วยกันเด้อลูก เสียงน้องซัน นุ่มฟังแล้วสบายหูจังเลย ขอให้ปังๆนะครับ เนี่ยสำหรับคนที่ชื่นชอบพี่น้องคะยายสิทธิ์บอกแล้วว่าพระเอกซันเพิ่นมีเสียงเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นพี่น้อง แล้วมาร้องเพลงสไตล์นี้เพราะมากๆ ม่วนละมุน เสียงหนุ่มพี่น้องอู้อยากฟังเพลงเต็มๆรอยายสิทธิ์ก็รอเช่นกันพี่น้องคะสำหรับเพลงนี้ รับรองดังแน่นอน ปาดปาดปาดสั่นพี่น้องม่วนม่วนจ้ารอฟังรอชมจ้า SP นะคะ เพราะมากค่ะลดเสียงสูงลงหน่อยก็จะเป๊ะเสียงพระเอก เพราะนุ่มและละมุนมากจริงๆจ้า พี่น้องคะเสียงพระเอก เพราะละมุนมากว่าสั่นพี่น้อง เพราะมากรอฟังเพลงเต็มจ้า พี่น้องเชื่อมั่นว่าหลาย ๆ คนจับตามองยายสิทธิ์บอกแล้วว่า พระเอกซันวงศธรนะคะ ตั้งแต่เข้าทรนะคะ เข้ามาอยู่กับแพรวพราวแสงทองกับเป็นเอียงที108ปัญหาพี่น้อง108ปัญหาจริง ๆ แต่ละวันพันกว่าเรื่องสำหรับคนที่หากระแสหาแสง ค่อยที่จะทำโยงทุกเรื่องให้เป็นดราม่า แต่พระเอกซันวงศธรเป็นคนที่หนักแน่น เป็นคนที่ชัดเจนสำหรับตัวยายสิทธิ์มอง ตัวยายสิทธิ์มองตัวพระเอกซันนะ ด้วยอุปนิสัยเป็นคนชัดเจน เป็นคนเบาตรงๆ เป็นคนกล้าที่จะปกป้องกล้าที่จะออกมายอมรับนะคะสำหรับตัวพระเอกซัน ตอนแรกนะคะที่หลายๆ คนมองก็บอกว่าจะไหวหรือพระเอกซันวงศธรที่จะมาร่วมกับหมอลำซิ่งอย่างแพรวพราวแสงทองหมายถึงสายงานนะคะพี่น้องเยสิบอกถึงลิเกกับหมอลำซิ่ง จะไปกันรอดหรือจะไปกันได้เหรอ แต่พระเอกซันวงศธรก็สามารถ ได้โชว์ความสามารถของเพิ่นให้แฟนคลับ FC หลายๆคนได้ยอมรับแล้วว่า พระเอกซันเป็นคนที่มีความพยายาม เป็นคนที่กล้านะพี่น้อง เป็นอีกคนหนึ่งที่กล้าที่จะยอมรับด้วยว่าตนเองไม่ได้เก่ง ไม่ได้เป็นภาษาอีสาน เพราะว่าเพิ่นเป็นคนภาคกลางอะพี่น้อง แต่ไม่ละความพยายาม จนมาถึงเพลงนี้แหละพี่น้อง สร้างข้าวนานี่แหละ เป็นเพลงที่ได้โชว์ความสามารถคำเว้าทางภาษาอีสานเยอะจริงๆ พี่น้อง อยากเบิงเต็มที่แล้วพี่น้อง อยากเบิงอยากฟังเพลงนี้เต็มๆนะคะ คงสิม่วนแฮงแต่ขอบอกเลยว่า เสียงพระเอกซันละมุนมากจริงๆ พี่น้อง เข้ากับสไตล์เข้ากับเพลงแบบนี้ไหมพี่น้อง และพระเอกซันก็ถ่ายทอดอารมณ์ได้สุดยอดมากๆค่ะพี่น้องคะ เชื่อมั่นว่ากลุ่มด้อม SP ตอนนี้นั่งไม่ติดแล้วพี่น้องคะ รอปั่นวิวเพลงนี้ของแพรวพราวแสงทองกับพระเอกซันวงศธรนะคะ จังใดก็ตามสร้างพี่น้องคะสำหรับแพรวพราวแสงทองกับพระเอกซันวงศธรแล้วเป็นอะไรที่ลงตัว เป็นอะไรที่เข้มแข็งมากๆ โดยพระเอกซันเองนะคะบ่คิดว่าเพิ่นสิผ่านจุดดราม่าไปกับแพรวพราวได้อะพี่น้อง แต่ตรงกันข้าม เพราะว่าพระเอกซันวงศธรกลับเป็นคนที่ออกมาตอบคำถามบางทีคำถามอะไรที่แรงๆ พระเอกซันจะเป็นคนที่ออกมาพูดเองเลย บางทีแพรวพราวยังต้องบอกพ่อพ่อพ่อบ่ต้องเว้าอีหยังจังซี่ก็มีเด้พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นอดบ่ได้ที่จะปกป้อง ผู้หญิงคนหนึ่งที่เพิ่นแบบอยู่นำกันมานะคะ พี่น้องคะนี่แหละพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้นะคะ ได้ออกมาเว้าถึงเพลงคู่ของแพรวพราวแสงทองกับพระเอกซันวงศธรล่อลุ้นล่อติดตามพี่น้องคะว่าข่าวดีจะออกมาวันไหนนะคะ เชื่อมั่นว่าคนที่ฮักแพรวพราวแสงทองกับพระเอกซันวงศธรจับตามองเป็นอย่างมากค่ะสำหรับมื้อนี้ฝากเรื่องราวดีๆไว้ส่ำนี้นะคะ สวัสดีค่ะ